Insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News ตี้เผย ทะลุแก๊ซ พยายามกรีดแขนด้วยมุ้งลวด ผู้ต้องขังการเมืองจิตใจย่ำแย่ ติดโควิดในเรือนจำแล้ว 5 ราย เมื่อวันที่ 6 กรกฎาคม สืบเนื่องกรณีนักกิจกรรมทางการเมืองกว่า 10 คน ประกอบด้วยนักกิจกรรมกลุ่มทะลุวัง กลุ่มทะลุแก๊ซ และนักกิจกรรมอิสระ ถูกจับกุมคุมขังจากการเคลื่อนไหวทางการเมืองในคดีมาตรา 112 และคดีอื่นๆ โดยยังไม่ได้รับสิทธิการประกันตัวชั่วคราวตามหลักสิทธิมนุษยชนขั้นพื้นฐานที่หลักการระบุไว้ว่าจะต้องสันนิษฐานไว้ก่อนว่าเป็นผู้บริสุทธิ์จนกว่าจะมีคำพิพากษาถึงที่สุด ซึ่งขณะนี้มีผู้ต้องหาทางการเมืองจำนวนหนึ่งอดอาหารประท้วงสิทธิการประกันตัวเป็นเวลากว่า1 เดือน และพยายามฆ่าตัวตายในเรือนจำด้วยนั้น เมื่อเวลา 12:33 น.นางสาววรรณวลีธรรมสัตยา หรือตี้พะเยา แกนนำกลุ่มราษฎรเอ๋ย ได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ส่วนตัว เปิดเผยว่าโรงพยาบาลราชทัณฑ์โทรแจ้งนายใบบุญไทยพาณิชย์ หรือโอม พยายามกรีดแขนตัวเองอีกครั้งด้วยมุ้งลวด มีบาดแผล 8 แผล ทำแผลและเข้าพบจิตแพทย์แล้ว ขณะที่หนึ่งกับบอลพังมุ้งลวด คาดว่าจะนำมากรีดแขนเช่นกัน และตอนนี้นักโทษคดีการเมืองติดโควิดในเรือนจำจำนวน 5 คน ผู้สื่อข่าวรายงานว่าสำหรับกรณีนายใบบุญ นางสาววรรณวลีเคยเปิดเผยเมื่อวันที่ 29 มิถุนายนที่ผ่านมา ซึ่งวันนั้นกลุ่มเพื่อนผู้ต้องขังในเรือนจำได้เดินทางไปยื่นหนังสือถึงคณะกรรมาธิการกมธ.การพัฒนาการเมือง การสื่อสารมวลชน และการมีส่วนร่วมของประชาชน สภาผู้แทนราษฎร นางสาววรรณวลีกล่าวกับตัวแทนกมธ.ว่า นายใบบุญเคยพยายามใช้ฝาปลากระป๋องกรีดแขนเป็นทางยาวมาแล้ว1 ครั้ง โดยเมื่อมีการคอนเฟอเรนซ์กับศาลได้สวมถุงมือยาวทั้งแขน จึงสงสัยว่าทางราชทัณฑ์พยายามปกปิดเรื่องนี้หรือไม่ ด้านกลุ่มทะลุแก๊ซได้โพสต์ข้อความผ่านทางแฟนเพจเกี่ยวกับกรณีดังกล่าว โดยระบุว่าวันนี้มีการยื่นประกันบุ้งและใบปอทะลุวัง นอกจากนั้นยังทราบข่าวว่ามีทะลุแก๊ซพยายามฆ่าตัวตายอีกครั้ง สภาพจิตใจหลายคนกำลังอยู่ในสภาวะย่ำแย่ ขอให้ทุกคนช่วยให้กำลังใจและติดตามความเคลื่อนไหวอย่างใกล้ชิด ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ